สวัสดีครับเพื่อนๆ FC วันนี้เราออกกำลังกายช่วงเช้านะฮะ หลังเก็บน้ำและขุดคลองส่งน้ำนะ ของกรมชลประทานนะฮะ วันนี้เราก็มา ปล่อยชีวิตสัตว์โลกให้สู่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ เขา <coughs> ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยจะช่วยเหลือชีวิตเขา พุทโธกมัตถโมกมัจจุติสมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะ กรรมใดๆขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอำนาจของพระสัมมาสัมพุทโธพุทธเจ้าด้วยนะจ๊ะลงได้ไหมเนี่ย ตับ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  บุญนำพาหรือวาสนามาปล่อยสัตว์ น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาเลย เจ้าจะคืนเจ้าสู่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ กลับไป แพร่พันธุ์เผยพันธุ์ต่อไป ช่วยชีวิตเจ้าในวันนี้ ขึ้นชื่อว่าความยากไร้อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าในชาตินี้และชาติต่อๆไปไป ไปแล้ว ไม่กล้าไปมาขอบคุณเราอีก <laughs> ขอบคุณนะครับ ไปโชคดีนะจ๊ะ ไปเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากนะช่วงเช้า นี่ภูเขาล้อมรอบ ขอบคุณ FC ทุกท่านโปรดติดตามช่องลุงไจแอ้นท์ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ออกกำลังกายช่วงเช้าแล้วก็ มา ช่วยชีวิตสัตว์น้อยสัตว์โลกของเราหนึ่ง ตัวนะ ไปสู่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ